สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ อี คิว นะครับ วันนี้จะ พาทุกคนไปดูการแข่งขันรายการกาแฟดริปนะครับ จัดขึ้นครั้งแรกที่ อ่า Liberate นะครับ เป็นรายการ Liberate Brewing League นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะ
พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
เมื่อกี้เลย
อันนี้เลือกกันเอาเองนะครับเม็ด
ไม่ไม่ได้เกี่ยวที่กรรมการนะ
เบอร์สามหันมากล้องครับหันมากล้องด้วย
เด็กงานทำงานเล็ก
ได้เลย เบอร์หนึ่งแล้ว นั่นมา
โอ้โห โอ้โห
ที่สี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเบอร์หนึ่งมัน perfect เกินสีใครวะสีเราเปล่าวะ
สีใคร
จับหน่อย
คิวเปล่า
น่าจะสมบัติสมบัติผม
นี่
บอกเห็นหรือเปล่า
บอกเห็นรู้ยังครับบอกเห็นรู้ยัง
เบอร์หนึ่งได้เลย
ได้คู่แน่นอนนะครับตอนนี้
บอกเห็น
ได้หมดแล้ว
เบอร์สองจ้า
เฮ้ย
จับพิธีการ
จับพิธีการก่อน
ครับ
ถ่ายรูปไปด้วยนะครับ
ทุกตัวของดีไม่มีใครได้ซ้อมได้ดีมาก่อนเลยบอกไปเลยนะ
ฟอร์มเอ่อ effective ซึ่งจริงๆมัน cupping แต่เราอะเอามาใช้เล่นของพวกเราก่อน ฝึกน้องๆทุกคนก่อน มันมันก็เลยแบบว่าเราเราใช้ฟอร์มตัวนี้มันง่ายเนาะมันเป็น เอาแบบ feeling เอา aroma final อยู่ที่ ห้า คะแนน flavor ห้า คะแนน อันนี้ หก คะแนน เอาทุกอย่างจากตัวนี้ครับ เอามารวมไว้ให้ผมตรงนี้ ส่วน น้องเหินฟ้าเวลาแล้วก็ช่วยดูน้ำ เวลาหมดของแต่ละคนอย่างเงี้ยครับเอาน้ำเสิร์ฟ น้ำอ่ะเราจะมีสองขวดเนาะ วันนี้ก็จะเป็นน้ำทิพย์หนึ่งขวดแล้วก็ออร่าอีกหนึ่งขวดเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่น้ำเซเว่นที่เราคุ้นเคย คุณต้องหา ที ดี เอส เอาเอง อร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ตัวคุณมันไม่ได้อยู่ที่ตัวผม โอเคไหมซ้อมกันมาแล้วนี่ขิงกันมาเยอะอ่ะงัดความสามารถให้เต็มที่เลย
หลังไมค์กันเยอะครับ
เพราะว่าเมล็ดเนี่ยวันเนี้ย รอบแรกอ่ะฆ่าคุณทุกคนเลย
โอ้โห มันจะดีนะ
เม็ดเลยครับบอกเลย
โอเคไหม
โอเคครับ
สู้สู้
สู้ครับ เอ๊ะ พร้อมยังทุกคน
เบอร์หนึ่งหนักสุดแล้ว
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะเย่เย่เย่
ไปใครแข่งรอบหลังมาช่วยเชียร์ตัวนี้
โอ้โหเบอร์หนึ่ง โอเคครับเมล็ดพร้อมแล้วนะครับคนพร้อมหรือยังครับตอนนี้ พร้อมนะครับกล้องหลักอยู่ตรงนี้นะครับกล้อง stage นะครับ
พร้อมไหม พร้อมชูมือครับ เริ่ม
โอเคครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับ
เมื่อกี้ชิมกันแทบเลียถ้วยเลยครับ ไม่พอ
เรามาดูกันว่า top form วันนี้เราจะเก็บแต้มได้เต็มจริงหรือเปล่าครับน้องพี่ พูดไว้ว่า จะจัดเต็มทุกคะแนนนะครับ ไม่มีตกไม่มีหล่นนะครับ จะทำ top form ให้ดูนะครับ ส่วนพี่ชาติของเราบอกว่าไม่เป็นไรครับ เอาหน้าตามาสู้ครับวันนี้ <laughs> เน้นหน้าตาไว้ก่อนนะครับ มาดูแต่ละคนนะครับ โอ้ น้องน้องพีคเล่น dripper เทพแล้วนะครับ
เขาบอกว่า dripper นี้ dripper แชมป์โลก
แชมป์โลกนะครับ
นะครับ
แต่ก็มาฟัง ไม่สื่อสารกันนะ
โอ้สมาธิดีกันทุกคนนะครับ เอาแล้วเอาแล้วครับ ตอนนี้ดูฝั่งของทางพี่เต๋านะครับนำอยู่นะครับนำในเรื่องการตอนนี้กำลังจะ drip แล้วนะครับ เริ่ม drip แล้วนะครับ ส่วนน้องกาฟิลกำลังจะอ่าบดเพิ่มอะไรสักอย่างนี้ครับ เทคนิคอะไรไม่รู้นะครับ เทคนิคใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ทุกคนรอดู
Yeah.
So I felt number one, it like it has a really intense flavor and it has a nice mouthfeel, quite thick and intense, but it's a bit bitter. And this cup, I think, is very clean, but a bit watery, especially the mouthfeel, a bit too thin. So I think it needs a bit more intensity. But for me, I like this one.
โอเคครับ
เห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหม
สมบัติ
ก็สัปดาห์แรกก็จบลงไปนะครับ ก็ต้องบอกพี่ๆเลยว่าสนุกสนานกันมากเลยนะครับ ซึ่งสัปดาห์ต่อไปก็คือสัปดาห์ที่สองนะครับ เราจะเพิ่มความมันเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มความสนุกเร้าใจเข้าไปอีกเนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่าสัปดาห์แรกนะครับมีติดปัญหาตรงที่ว่าอ่าจริงๆเราจะแข่งกันเช้าบ่ายเนาะแต่ว่าด้วย การวันแรกเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะชุลมุนนิดนึงนะชุลมุนนิดนึงต้องบอกพี่ๆก่อน ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ปรับแผนกันนะครับ ปรับแผนกันว่ามีการแข่งขันกันหรือกติกาอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือยังไงเนี่ยเพราะเราเจอปัญหาหลากหลากหลายนะในการแข่งขันกันวัน ที่อาทิตย์สัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ ก็แต่ก็ทำกันทุกคนทำเต็มที่นะทำทำเต็มที่ผมดูแล้วแบบ โหใส่กันไม่ยั้งเลยนะทุกคน ก็เป็นไปตามคาดนะมือวางก็ยังเป็นมือวางนะทุกคนก็ อ่า คนแรกที่ได้คะแนนเก็บคะแนนไปนะอ่าเดี๋ยวผมสรุปให้คร่าวๆเนาะมีพี่โต้นะครับพี่โตโต้นะครับพี่โตโต้ของเราเนาะ top form นะสามศูนย์นะครับคะแนนสามคะแนนแรก ต่อมามีใครมีน้องพีคนะครับสาวมหัศจรรย์นะสาวมหัศจรรย์คนที่แน่นอนว่าเก็บ แต้มสำคัญแต้มแรกไปได้นะครับ แล้วก็มีน้องพินนะครับน้องกาฟิลนะครับแล้วก็พี่สมบัตินะ มือวางเก่งๆระดับต้นๆทั้งนั้นเลยนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาใหม่เดี๋ยวผมเอาใหม่แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจซ้อมกันมาเนาะ การแก้โจทย์อะไรก็อย่างที่ผมบอกเนาะมันจะมีการแก้โจทย์เมล็ดกันอ่า ถ้าอยู่ที่เราละว่าเราจะดึงศักยภาพความรู้ของเรามาใช้ในการ drip แต่ละรอบเป็นยังไงนะครับส่วนกรรมการนะครับ สนุกใสสะอาดไม่มีอ่าไม่มีอะไรที่ ค่อนข้างใสสะอาดนะอย่างที่พี่ๆเห็นเนาะมีการ blind taste ก็คือมีการวางไม้ไอติมนะครับมีการชิมมีการให้คะแนนมีการให้คะแนนมีการ present นะทั้งผู้แข่งนะแล้วก็มีการเขาเรียก calibrate ของกรรมการบอกว่า อ่าเราพลาดตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยผมก็เลยว่าโอเคนะครับโอเคมากว่าที่ทางกรรมการเขา complain มาว่าเราทำอะไรพลาดไปถ้าเจอลักษณะเมล็ดอย่างนี้เราควรแก้ไขยังไงเนาะ เป็นอะไรที่ดีกับนักแข่งนะก็ผม ดีใจนะว่า มีงานการจัดการครั้งซีซั่นแรกขึ้นนะและซีซั่นที่สองนะครับ แต่ได้ยินพี่ตั้มพูดมานะว่าว่าซีซั่นที่สองอลังการกว่าเดิมแน่นะครับมี สองหมื่น บาทนะผู้ท้าชิงมีเงินรางวัลให้ สองหมื่น บาทนะ แล้วก็ ช่วงระหว่างเกมนะครับมีสีสันเกิดขึ้นก็คือ ถ้าสัปดาห์หน้านะครับใครทำคะแนนได้ เป็นเอกฉันท์อย่างเช่น มีที่เราตัดสินกันสิบคะแนนนะครับสิบคะแนนเต็มเนาะ คนที่ลงคะแนนได้สิบคะแนนเต็มนะครับ เบื้องต้นนะครับก็จะเป็นแปดคะแนนต่อสองคะแนนบ้างอะไรเนาะแต่ถ้าคุณได้สิบคะแนนศูนย์ต่อต่อศูนย์คะแนนอีกฝั่งตรงข้ามได้ศูนย์คะแนนเนี่ยก็จะได้เงินอัดฉีดอีกห้าร้อยบาทจากพี่ตั้มนะ <laughs> ก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวเราไปตามกันดูว่าตารางคะแนนยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะแล้วก็ฝากสัปดาห์ต่อๆไปนะเข้ามาติดตามช่องเรานะครับกาแฟเดินทางได้นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันสัปดาห์หน้านะครับแล้วเรามาดูกันว่า อี คิว จะตีไข่แตกหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณครับบ๊ายบาย